สวัสดีค่ะ พบกับจันเจ้าเมืองช้างนะคะ วันนี้ก็ได้เวลาหาอาหารให้น้องตั๊กแตนอีกแล้วนะคะ เลิกจากงานประจำกลับถึงบ้านนะคะ จันเจ้าก็แปลงร่างตัวเองเพื่อที่จะไปตัดหญ้าให้น้องตั๊กแตนนะคะ ช่วงนี้แถวบ้านจันเจ้าฝนตกชุบเลยค่ะทุกคน หญ้าที่จันเจ้าปลูกไว้ก็กำลังงอกงามนะคะ เราก็ทำการตัดหญ้าตรงโคนนะคะ เพื่อที่จะให้หญ้าแตกกอออกมาใหม่เยอะๆนะคะ จันเจ้าก็จะนำแค่ใบหญ้านะคะ ให้น้องตั๊กแตนได้กินนะคะ ส่วนลำต้นนะคะ เราก็ทำการตัดเป็นท่อนๆนะคะ เพื่อที่จะนำไปปลูกขยายพันธุ์ต่อนะคะ ตอนนี้จันเจ้ากำลังทำการขยายพันธุ์ตั๊กแตนนะคะ ต้องปลูกหญ้าไว้เยอะๆค่ะ ตัดเสร็จแล้วจันเจ้าก็แบกมาวางไว้นะคะ แล้วทำการตัดเอาแค่ใบแล้วก็ยอดนะคะ เพื่อที่จะเตรียมไว้ให้น้องตั๊กแตนได้กินนะคะ ก่อนที่จะใส่หญ้าให้น้องตั๊กแตนนะคะ จันเจ้าก็ทำการสลัดหญ้าด้วยนะคะ เผื่อมีน้องมดเกาะหญ้าอยู่นะคะ เราก็ทำการสลัดก่อนนะคะ จากนั้นเราก็นำมาให้น้องตั๊กแตนได้กินกันนะคะ น้องตั๊กแตนกรงนี้นะคะ ก็อายุประมาณ 3 วันนะคะ น้องยังฟักไม่หมดค่ะ ส่วนกรงนี้ก็ใหญ่แล้วนะคะ วันนี้ก็จบภารกิจให้อาหารน้องตั๊กแตนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ